ก่อนสิเบิงก็กดติดตามให้แหน่เด้อสู แฟนๆ ต่างพากันชื่นชมแม่แก้วเลี้ยงลูกดี ณเดชน์เป็นคนน่ารักคอยตอบแทนบุญคุณอยู่สม่ำเสมอ วันนี้ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันคล้ายวันเกิดของแม่แก้ว งานนี้ณเดชน์ได้จัดเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ให้เป็นของขวัญ ซึ่งเป็นทองคำแท่ง และแม่แก้วได้โพสต์คลิปขอบคุณลูกชายพร้อมกับแคปชั่นว่า พ่อเทวดาต่ออายุให้แม่วันนี้ ขอบคุณหลายเด้อลูกหล่า ขอให้รวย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 เจริญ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 นะครับ ไม่รู้ผมอ่านหมดไหม ขออภัยด้วยครับ และมีการแท็กหาหนุ่มณเดชน์ คุกิมิยะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิเป็นบุญของแม่แก้วจริงๆ เลี้ยงลูกได้ดีมากๆจริงๆ อภิชาตบุตรมีความสุขมากๆนะคะ คุณแม่ย่า แน่เทวดาจริงๆค่ะ แต่ถ้าแม่ไม่ใช่นางฟ้ากะบ่มีลูกเป็นเทวดาดอกเด้อจ้า แม่แก้ว พ่อแม่แก้วเลี้ยงมา สอนเขามาดีจ้า น่ารักมากพ่อเทวดาของแม่แก้ว พ่อมหาจำเริญของติ่ง
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ